นี่จ้ะ ยายพินจะพามาดูบ้านน้องชายยายพินอีกแล้วเนาะไม้พยุงจ้ะ บ้านน้องชายยายพินเองจ้ะดูหอยเชอรี่ดูไข่หอยเชอรี่สีชมพูเต็มเลยไม้หลักน่ะ เขาเอาเชือกโต่งไว้จ้ะ กันไม้ล้มจ้ะกันบ้านล้มจ้ะ สวยงามน่ารักน่าอยู่บรรยากาศดีมาก ดีมาก ขอย้ำเลยว่าดีมากยายพินออกมานาตอนเย็นแวะมาดู น้ำดูท่า ดูโน่นดูนี่ดูไร่ดูนาเห็นไหม นาที่ยายพินบอกว่ามันรกจนไม่มีอะไรนะตอนนี้ยายพินถอนหญ้าเตียนหมดแล้วนะจ๊ะ ดูบ้านน้องชายยายพินน่าอยู่มากจ้ะบรรยากาศเย็นแมลงปอเยอะ ถามเพื่อนๆว่าเอาไหมอยู่แบบเนี้ยสนุกจ้ะสนุกเลยมีความสุขอากาศดี สวย อ่ะเดี๋ยวยายพินจะพาไปดูทุ่งข้าวบาเล่ ที่นายายพินเองจ้ะ นายายพินทำข้าวบาเล่ ไว้ทำ อะไรนะ เอาไว้หมัก ทุ่งข้าวบาเล่อย่างสวยงามเลย ยายพินนะหมดแรงจะเดินดูนาเลยวันเนี้ย เพื่อนๆอย่าหัวล่อยายพินนะอย่าขำยายพินนะ ที่ยายพินบอกทุ่งข้าวบาเล่มันมีจริงๆจ้ะ และอันนี้นาอีกแปลงหนึ่งที่ว่า อันนี้นาข้าวที่หว่านวันแม่จ้ะ นาข้าวที่หว่านวันแม่เกี่ยววันพ่อแล้วยายพินถอนหญ้าไว้เตียนกิ๊บๆอย่างเงี้ยสวยงามมาก เดี๋ยวพาไปดูอีกแปลงหนึ่งที่เพื่อนๆทักมาว่า นายายพินเตียนดีจังเราจะได้ข้าวเยอะอ่ะ เดี๋ยวพาไปดูนะจ๊ะนะจ๊ะตามมาเราจะรู้ว่าทุ่งข้าวบาเล่เป็นยังไง เดี๋ยวถอนหญ้าก่อนหญ้ามีต้นหนึ่งเห็นไหม นี่จ้ะทุ่งข้าวสวยๆเดี๋ยวเดินต่ออีกหน่อยนึงใกล้จะถึงแล้วทุ่งข้าวบาเล่อะ อีกพักหนึ่งแต่พักเหนื่อยก่อนเนาะ พักเหนื่อยก่อนพักเหนื่อยก่อน เห็นไหม ที่ยายพินเคยถ่ายให้ดูว่าจ้างเขามาถอนแล้วเขาถอนข้าวหมดแล้วยายพินมาซ่อมมาเนี่ย เต็มนาปุ๊บเลยไม่มีช่องว่างเลยยายพินซ่อมซะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะหมดแรงเหมือนยายพิน ไปดูนาแปลงแรกที่ยายพินหว่านแห้งไว้อะจ้ะ พาไปดู นี่คือปุ๋ยตะแดงขนมาไว้พวกหว่านพวกนี้จ้ะ สูตร สิบหกยี่สิบศูนย์ข้างล่างเห็นไหม ที่เจ็ดไร่ ยายพินจะหว่านประมาณสิบห้าโลจ้ะ ไร่ละสิบห้าโล สามลูกเนี่ยสามกระสอบร้อยห้าสิบโลเนี่ยใช้ไม่หมดหรอกจ้ะ แล้วก็ศูนย์ศูนย์หกศูนย์น่ะ ที่ว่ายายพินบอกว่าได้ข้าวเต็มรวงอ่ะเห็นไหมเต็มเม็ดเต็มรวงอ่ะรวงรวงมันจะเต็มเม็ดจ้ะ พอข้าวได้สองเดือนน่ะอันนี้หว่านไป หว่านวันแม่เกี่ยววันพ่อเนาะ หว่านวันที่สิบสองสิงหาจ้ะ ยายพินหว่านปุ๋ยรอบสองแล้วเนี่ย แล้วเดี๋ยวพอได้สามเดือนปุ๊บก็ฉีดฮอร์โมนจ้ะสามเดือนกว่าๆหน่อยหนึ่งข้าวออกรวงเริ่มออกรวงก็ฉีดฮอร์โมนอีกรอบ เนี่ยสบายแล้วชาวนาไม่ต้องทำอะไรแล้วจ้ะแค่นี้แหละ ถึงบอกว่าชาวนาสบายกว่าที่คิดนะ ไม่เชื่อใครลองมาทำดูแล้วจะรู้ จ้ะเรียบร้อยละจะพี่เอาปุ๋ยมาไว้ละเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะออกมาหว่านเพราะว่าถ้าเกิดกลางคืนฝนตกแล้ว มันจะเข้ามาไม่ได้จ้ะทางมันเละทางจากนายายพินเข้ามา เดี๋ยวพาไปดูทุ่งข้าวบาเร่ ยายพินเหนื่อยซะจะแย่เลยถอนหญ้า พอสุดท้ายกลายเป็นข้าวดีทั้งนั้นเลยเพื่อนๆเอ้ยเดี๋ยวพาไปดูทุ่งข้าวบาเล่ของยายพินเนาะ ทุ่งน้ำ ว้ายเหนื่อย ทุ่งนาอันสวยงามของยายพิน <laughs> อย่าขำยายพินนะจ๊ะ พาไปดูทุ่งข้าวบาเล่ พระอาทิตย์สวยๆนี่ไป เนี่ยจ้ะนาติดกันอีนี้เนี่ยฉีดฮอร์โมนได้แล้วเนี่ย อันนี้เขาหว่านก่อนยายพิน อาทิตย์หนึ่งเนี่ย ของเขาออกรวงแล้วอันนี้ฉีดฮอร์โมนได้แล้วขนาดเนี้ยนะ กำลังสวยเลยของเขาไม่มีข้าวบาเล่ดูของยายพินเนี่ย ข้าวบาเล่เต็มเลย เพื่อนๆดูนะ ยายพินถอนหญ้าออกก็จริงแต่ไม่ได้ถอนข้าวบาเล่มันดูไม่ออกไง เนี่ย ข้าวบาเล่จะออกก่อนข้าวดีจ้ะเห็นไหมจ๊ะ เพื่อนๆเดินขึ้นทางนี้เลย แต่แดงขนปุ๋ย ยังไม่เสร็จดี ดูทุ่งข้าวบาเล่เดี๋ยวยายพินเอาข้าวบาเล่ให้ดูนะ ใกล้ๆทางตรงไหนมี เห็นนะ ข้าวบาเล่มันจะออกก่อนข้าวหอมปทุมจ้ะ รวงเขาจะมีหางด้วยสวยงามไหมจ๊ะ ทุ่งข้าวบาเล่ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเลี้ยงลูกโจร เอาปุ๋ยเอายาให้กินมาอย่างดีเลยนึกว่าข้าวเจ้าของที่ไหนได้ข้าวบาเล่ทั้งหมดเลย ตอนแรกข้าวมันบางๆยายพินนึกว่ามันมาขึ้นทีหลังนึกว่าข้าวดีเลยใส่ปุ๋ยฉีดยาอย่างดีเลยที่ไหนได้ ไอ้ข้าวบาเล่ทั้งหมดเลย เขาเรียกข้าวดีดจ้ะเห็นไหม เขาจะออกก่อนข้าวดีจ้ะ พอนั่นหน่อยเขาก็จะทิ้งตัวร่วงไว้ในนานี่แหละเห็นไหม สวยงามไหมจ๊ะ เยอะนะเนี่ย ขาวเพราะว่าเพราะว่าเลย แต่ข้าวดีข้าวข้าวบาเล่อะข้าวดีเขาจะออกก่อนข้าวดีคือเนี่ยเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยคือข้าวดีจ้ะ แถวบ้านยายพินเขาจะเรียกกัดหางปลาทูเห็นไหมเนี่ย รอท้องนั่นแหละ ข้าวนี้จะออกที่หลังกันประมาณอาทิตย์หนึ่งจ้ะ ข้าวดีดนะเขาจะปรับสภาพเขาได้จ้ะไม่ว่าเราจะทำข้าวอะไรก็ช่างอายุมากอายุน้อยก็ช่างอะ เขาจะออกก่อนข้าวปกติประมาณอาทิตย์หนึ่งจ้ะ ขาวเพราะว่าเพราะว่าเลยทุ่งข้าวบาเล่ สวยงามตามท้องเรื่องเลย เมื่อยจังเลยอย่างนี้เห็นแล้วหมดแรงเลย เพื่อนๆบอกข้าวยายพินดีจังดีจัง มีแต่ริมนี้นะอีกริมนู้นไม่ค่อยมีจ้ะริมนี้เยอะ ข้าวบาเล่เนี่ย แต่นานี้เขาไม่มีเลยเห็นไหมน่ะ นี่ข้าวกำลังเนี้ยออกมายังเพิ่งออกมั่งออกนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยกำลังฉีดฮอร์โมนเลยจ้ะเนี่ย บำรุง ฮอร์โมนกับยาเชื้อรายาลมเบ่งเชื่อไหมว่าข้าวเขาก็มียาลมเบ่งเหมือนคนนะมีวิตามินข้าวมีลมเบ่งมีซิงค์ ซิงค์คืออะไรธาตุเหล็กเหรอยายพินก็จำไม่ถูก ฮะ มาพาเพื่อนมาดูข้าวบาเล่ <laughs> หญ้าอะไรไม่รู้สวยจัง <laughs> ยายพินก็ว่าทำนาเก่งแล้วนะยังหลงข้าวดีดเนี่ยไม่ได้มาดูหาว่าข้าวเจ้าของมัวแต่ไปทำนาแปลงอื่นน่ะทำเยอะจัดดูแลไม่ทั่วไม่ถึงจ้ะ ข้าวดีดเนี่ยมันจะขึ้นที่หลังข้าวดีจ้ะข้าวดีจะขึ้นก่อนแต่เวลาแก่เขาจะแก่ก่อนจ้ะ ยังไงก็ขอจบคลิปนี้ไปแค่นี้ก่อนเนาะทุ่งข้าวบาเร่ บาเล่